พูดแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารับใบจบพร้อมกันนะคะ วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2553 ค่ะ
โอ๊ยอย่ามาแย่งฉันเป็นพิธีกร
เชิญ
อย่ามาแย่งฉันเป็น
พิธีกรคนต่อไปนะคะ คนนี้สวยกว่า
ออกไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆม .6/15 เนี่ยเขาทำอะไรกันมานี่มานี่ สู้
มีเลดี้กาก้าด้วย
ไม่ได้ทำอะไรกันอยู่เพื่อนๆมองกล้องหน่อยทำอะไร
อ๋อ
รู้สึกยังไงบอกเพื่อนก่อนว่ารู้สึกยังไงวันนี้ที่จบไป
ภูมิใจมากแบบน้ำตาไหลแบบ
ไหนไหนน้ำตาไหนน้ำตา
น้ำตาไหล
จริต
น้ำตาไหลอ่ะแล้วแบบแต่ว่าดีใจแล้วดีใจกับเพื่อนทุกคน
ทำไมจมูกเป๊ะ
จะเอาเสริมก่อนตอนนั้นยังไม่เสริมแต่ว่าตอนนี้เสริมทำฟันอะไรปุ๊บของผิว
สวยไหม
สวยไม่สวยต้องถามผัวเพราะตอนนี้
ว้าวแล้วใครคะเป็นผัว
น้องค่ะรุ่นน้อง
ฝากอะไรกับม.6 หน่อย6/15ฝากอะไรหน่อย
ฝากว่าทุกคนสวย
ซึ้งซึ้งก็แบบซึ้งซึ้ง
แบบซึ้งๆหรอ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนที่ยังไม่จบ แล้วก็แสดงความดีใจด้วยกับเพื่อนที่จบแล้วนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
อาหมวยอาหมวยค่ะวันนี้สาวสวยแห่งเซ็กซี่รู้สึกยังไงคะที่จบม
เอาแบบซึ้งซึ้งพูดอะไรหน่อยซึ้งซึ้งอะ
ก็อะไร
ก็ดีใจที่จบพร้อมเพื่อนเป็นยังไง
อะไรอีก
เป็นอย่างนี้เลย
ก็บอกเพื่อนว่าอย่าลืมกันนะคะอย่าลืมกัน
อย่าลืมกัน
สวยไหมคะ
เท่าอีเท่าถ่ายแล้วอีตุ๊กรู้สึกยังไงวันนี้ที่จบม
ไม่เข้ามาแนะนำ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีเอายาวๆกว่านี้
ซึ้งซึ้งหน่อย
ฝากอะไรหาเพื่อนๆ6/15หน่อย
มันซึ้งสุดได้เท่านี้นะฮะ
เอาไว้
ฝากอะไรให้เพื่อนๆหน่อย
เอาไว้ให้พูดไหม
ให้เพื่อนดูแลตัวนะคะ อย่าไปกลีล่ะ
ไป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 
ไปรู้สึกยังไงวันนี้ที่จบไปแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วคิดถึงเพื่อนมากนะคะ ก็อยากจะบอกว่า
ตอแหล
ก็ความตอแหลมันก็มีอยู่ในทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีมากหรือน้อย
ฝากอะไรหาเพื่อนๆหน่อย
ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าฝ้ายก็สวยเหมือนเดิมค่ะ
ไฟมันเฟกค่ะไฟ
สาระไม่ค่อยจะมีนะไปต่อฮะ
แม่ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงคะบอกเพื่อนๆหน่อย
รู้สึกดีใจมากที่จบแล้ว
แล้วไงต่อ
รำคาญมึงแล้ว ล้อเล่น
บอกฝากถึงอะไรเพื่อนๆหน่อย
ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะ อย่าลืมกันนะคิดถึงกันบ้างว่างๆก็ calling มาโอเค
คนนี้ค่ะนางหน้าเป๊ะมากเลยรู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกภูมิใจมากเลยฉันจบม .6 แล้วค่ะวันนี้
จบแล้วคะ
จบสิคะ
มองกล้องครับ
ค่ะถ้าไม่เชื่อดิค่ะ
มองกล้องไงมองกล้อง
จำเริญโอเคไหมคะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆของทุกท่านหน่อยค่ะ
ก็ฝากอะไรดีล่ะก็ฝากความคิดถึงกันบ้างอะถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันถ้าไม่ได้เรียนด้วยกันก็มีอะไรยังไงก็โทรหากันไฮไฟเฟซบุ๊กห้องก็มีคุยกันได้ค่ะ
โอเคฮะ
ดูอะไรคะ
ขอบคุณมากฮะ
หนังสือรุ่นดูฉันก่อนฉันดูหนังสือรุ่นค่ะ
เดี๋ยวมันเต็มเมมเต็ม
อันนี้จบไหมคะอันนี้จบไหมคะจบไหมมองก็
ต้องจบสิ
จ จบรอบไหนคะคิดว่า
ต้องมีสักวันต้องมี
รักเพื่อนไหมถามแค่นั้นแหละ
สักวัน
รักสุดยอดเลย
ไปไอสัตว์
มา แชมป์
ค่ะ
ไป
บอกแล้วนะว่าไม่เอาตรงนี้นี่ได้ค่ะ
วันนี้รู้สึกอะไรยังไงได้
รู้สึกดีมากค่ะหนังสือรุ่นสวยมาก สวยมาก
ในของฉัน
สวยไหมคะ
สวยฮะ
คนขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรกับม.6/15 นิดนึงนะ
รักเพื่อนทุกคนมากค่ะก็อย่าลืมกัน
เอาซึ้งๆนะซึ้งๆโอเคฮะ
อย่าลืมกันนะคะ รักทุกคนค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
โอเคครับ
กิฟซี่ค่ะกิฟซี่รู้สึกยังไงคะวันนี้
ดีใจค่ะ
อ้าวฟังอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ค่ะขอให้เพื่อนดูแลตัวเองนะคะ
แน่
เชอรี่ค่ะ รู้สึกอะไรคะโอ้รู้สึก
เรามีมุมกล้องที่แตกต่างนะ
ต่างกันไปแล้ว
ยา
<laughs> เราพยายามจะหามุมกล้องที่แตกต่างนะ
รักเพื่อนทุกคนอยากให้รู้ว่าเป็นห่วง I love you
โอ้โห
นี่ เรียนนะคะแต่ก็ซึ้งค่ะ ต๊อบรู้สึกยังไงในวันนี้
สัมภาษณ์นิดนึงฮะ
เฮ้ยเราจะได้เจอกันอีกปะเนี่ย
รู้สึกว่าเพื่อนยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ
ใครคะสวย
อ๋อ
ที่สามนับดาว
ฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ม.6/15
จบไปแล้วยังไงก็อย่าลืมคิดถึงกันนะยังไงก็นานๆทีก็กลับมาแล้วมาเจอกันอีกวันที่ 12 เมษายนนี้นะ
จอยต่อ
สวัสดีค่ะ
เราสู่ไก่
มาถ่ายเอาก็มาถ่ายเอาตอนเป็นสิว
เอาพูด
ก็ใช่เหมือนกัน ก็คือว่าอยากให้เพื่อน6/15ทุกคน
ซึ้ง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 
ก็มากันวันที่ 12ละกันจะได้เจอกันแล้วก็เขายังไม่เปลี่ยนเบอร์
ฝากหน่อยอนาคตเป็นไงฝากหน่อย
อ๋อก็จะเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศญี่ปุ่นละกัน
โอ้โหเอาเฮ็ดเอา
อีผู้จะไปแล้ว อีผู้
จะกลับแล้วเพื่อนจบก็รอการอย่าสายได้ไหม <laughs> คุณเด๋อ เฮ้ยก็ นัดกันบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าคิดถึงก็นัดกันก็เจอกันดูความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนทุกคนรัก
ฝากหน่อยฝากอะไรให้ม.
ฝาก
6/15หน่อย
6/15ก็เป็นห้องที่ดีมีความสุขมากถ้าไม่อยู่ห้องนี้ไม่รู้จะทำยังไง แล้วมึงจะหมุนไปไหนค่ะ
<laughs>
ก็งั้นกลับแล้วนะ
โอเค
ดูแลตัวเองด้วยเพื่อนทุกคนของ
บ๊ายบายน้ำเหลือใครอีกวะ
เพื่อนๆคิดดูนะคะว่านี้คือผีหรือคนใช้วิจารณญาณในการดู
ค่ะทำไมไม่ถ่ายคนนี้บ้างล่ะคะ ค่ะจบไปแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะสวยๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ
เออว่ะเหลือ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงวันนี้
ก็ มีความสุขนะฮะ ได้จบม.6 กับห้อง6/15 2552ฮะ
53
ความรู้สึกที่มีต่อ6/15ค่ะ
รักเพื่อนมากนะ
มันเฟกมันเฟก
ด้วยเล่นด้วย
ถึงจะไม่ใช่ผู้ชายแต่ก็รักจริงนะ
มันเฟก อะไรนะ
ถึงจะไม่ใช่เพื่อนผู้ชายแต่ก็รักจริง
คุณ อ๋อนึกว่าคุณบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายนึกว่าเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างนี้นะ
ไรครับไร
รู้สึกจะอ่อนอัวมากเลยนะอีเท่านี้
คือว่าเพื่อนเราแต่ละคนแบบว่าประสบอุบัติเหตุกันนี่คือหนึ่งในนั้นนะคะ
หนึ่งในผู้ประสบอุบัติเหตุ
และอีกรายที่เหลือคือนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ
อ้าวเหรอคะมันออกแล้วเหรอ
ออกแล้วตอนนี้อยู่บ้านค่ะอยู่ที่อ่างศิลานะคะ ไปเยี่ยมได้
เมื่อได้ดูวิดีโอนี้เมื่อไหร่ก็อย่าลืมว่าเรายังรักกันแค่ไหนนะฮะจดจำบรรยากาศในความรักนี้เอาไว้
ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
ตราบนานเท่านานครับ
อย่าเมาอย่าเมา
ค่ะนี่ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ แบบว่าสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากให้พัดกับเบนหายเร็วๆไวๆนะคะ รักเพื่อน6/15ทุกๆคนเลย